สวัสดีครับ LIVE STUDIO นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ยินข่าวว่าทีมลูกยางสาวเวียดนามเนี่ยมีอันดับโลกแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยไปแข่งรายการ AVC Challenge ครับที่อินโดนีเซีย มาดูหลายๆคอมเมนต์ของแฟนชาวไทยนะฮะที่มีต่อเหตุการณ์นี้กัน ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 49 แล้วค่ะ อนาคตมีโอกาสแซงไทยอันนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆนะครับ มีคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะครับ อนาคตไม่ใช่แค่แซงไทย แต่อาจเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ อันนี้ก็จะออกแนวประชดประชันนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วกัน เขาพัฒนาแล้วคิดว่าไทยจะอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ นี่แค่เริ่มต้นเขายังไม่เคยเจอโซนยุโรป มันไม่ได้ง่ายทุกทีมพัฒนาไทยเราก็พัฒนาเหมือนกัน เวียดพุ่งอย่างเดียวเพราะเป้าหมายเวที VNL ส่งกำลังใจช่วยนะ ก็อย่างที่บอกครับเวียดนามเนี่ยเขาต้องการไปเล่นในเวที VNL นะครับ ยังคงต้องรอดูต่อไปเขายังไม่เคยแข่งกับทีมอื่นๆเลยนอกจากเอเชียนะครับ เวียดนามเป็นกำลังใจให้พัฒนาขึ้นแล้ว ไปดูคอมเมนต์ถัดไปกันเลยครับ 4T คือเดอะแบกของทีม ข้อดีของการมีเป้าหมายคือมุ่งมั่นตั้งใจ อันนี้ก็แนวให้กำลังใจทีมชาติเวียดนามนะครับ ไปต่อกันเลยครับ เบอร์ 3 สุดละเวียดนาม อีกคือหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เขามีการพัฒนาทุกๆปี แต่มองนายกไทยน่าจะหมายถึงนายกสมาคมวอลเลย์บอลไทยนะ บอกว่าอย่าคาดหวังกับผลการแข่งขันนะครับ ท่านนายกสมาคมอาจจะไม่ต้องการกดดันนักกีฬานะครับ แต่ว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็อยากจะเห็นอันดับโลกที่ดีขึ้นนะฮะ เราหวังในชัยชนะเนี่ยทุกๆปีทุกๆรายการนะครับ ไปต่อกันเลยครับ ต้องยอมรับเขาพัฒนาขึ้นจริงๆ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ มีแนวโน้มว่าจะขยับขึ้นเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้นาเวียดได้เห็นกันในเวทีโลก เห็นการพัฒนาของเขาตั้งแต่เล่นซีเกมแล้วค่ะ อันนี้แอดเห็นด้วยเนาะ เขาพัฒนาขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็หลายด้านไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟ เกมรับ แล้วก็เกมบล็อกนะครับ อาจจะแพ้เราที่ประสบการณ์นะครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์ครับผม ไทยพัฒนาลงเร็วมาก เอ๊ะ คอมเมนต์นี้ยังไงฮะ แปลกๆ <laughs> ไปต่อกันเลยครับ ผมมีมาฝากทุกคนอีกเยอะนะฮะ เวียดนามชุดนี้คล่องตัวทุกคนเก็บบอลเก็บลูกไม่ยอมให้บอลตกพื้นง่ายๆพูดง่ายคือเขาเหนียวนั่นเองนะครับ สู้ๆนะเอเชียไปต่อกันเลยครับ อาจได้ไปโอลิมปิกก่อนไทย เป็นไปได้ไหมทุกคนว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูกัน คอมเมนต์ข้างบนเนี่ยก็ประมาณว่าไม่อยากให้เปรียบเทียบของนักกีฬาทั้งสองทีมนะคะ ก็คือนักกีฬาทีมชาติไทยและนักกีฬาเวียดนาม ไปต่อกันเลยครับผม อีกไม่นานเขาก็จะค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีใจในความพยายามสมควรได้ค่ะ นี่เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนๆชาวไทยที่มีต่อทีมลูกยางสาวเวียดนามนะครับ ก็ยินดีกับทีมเวียดนามเนาะคือเขาก็พยายามมาหลายปีแหละเขาเห็นทีมชาติของเราเนี่ยเล่นในรายการนานาชาตินะคะก็อยากจะเห็นด้วยนะครับ ในอาเซียนเนี่ยคู่แข่งเราก็จะคึกคักมากขึ้นนะฮะมีความสูสีมากขึ้นนะ คอมเมนต์นี้บอกว่าเขาส่งไปฝึกที่จีนกินอยู่ที่นั่นนะฮะแต่ว่าปัญหาคือยังไม่มีนักกีฬารุ่นใหม่ที่จะมาแทนทีมรุ่นนี้นะครับ ไปต่อกันเลยครับผมคอมเมนต์นี้บอกว่าเอเชียมีจีนกับญี่ปุ่นนอกนั้นส่วนตัวมองว่ามาตรฐานยังไม่นิ่งพอขาดขาดกันเกินรวมถึงไทยด้วย คอมเมนต์นี้บอกว่าดีใจกับเขานะคะเพราะทุกทีมมีความหวังมีเป้าหมายนักกีฬาเขาก็น่ารักมีแค่กองเชียร์บางส่วนที่ชอบก่อกวน คอมเมนต์นี้บอกว่าอีกไม่กี่ปีเวียดสามารถครองเหรียญทองซีเกมได้แน่นอนนุสรายังเคยบอกว่าบล็อกเขาดีขึ้นถ้ามีประสบการณ์อีกนิดนึงจะน่ากลัวมากแถมเขายังตัวสูงด้วย ก็เรียกว่าเหรียญทองซีเกมเนี่ยลุ้นกันสนุกนะครับงานนี้ ไปต่อกันเลยครับ คอมเมนต์นี้บอกว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของไทยเราจะดูถูกเขาไม่ได้อีกแล้วดูตัวอย่างฟุตบอลอันนี้ก็จริงนะคะคอมเมนต์ข้างล่างบอกว่าพัฒนาจริงดิถ้าไม่มี 4T จะเก่งไหมฮะเขาน่าจะหมายถึงมี 4T นะฮะ คนเดียวที่เก่งในทีม 4T แบกหลังหักเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ <laughs> สำหรับผมแล้วเนี่ยหนทางยังอีกยาวไกลนะครับสู้ต่อไปครับผมเวียดนาม ไปที่คอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับอีกหน่อยก็ขึ้นมาจี้เราแล้วพัฒนาเร็วมาก ถ้าไทยยังเป็นอยู่แบบนี้มีหวังแซงหน้า ผมมองว่าการพัฒนาของทีมทีมหนึ่งเนี่ย จากทีมโนเนมนะครับขึ้นไปสู่ทีม ระดับโลกนะมันไม่ง่ายนะครับเราต้องมีความพร้อมในหลายๆด้านนะครับทักษะส่วนตัวนะครับ การรักษามาตรฐานการเล่นให้คงที่นะครับ สภาพร่างกายนะครับไม่เจ็บบ่อยการพัฒนาของเขาครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญของทีมลูกยางสาวไทยอย่างที่ หลายๆคอมเมนต์บอกนะครับก็ยังไงก็จะรอดูนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทีมเวียดนามนะครับ เราจะได้มีคู่แข่งที่สนุกสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมลูกยางสาวเวียดนามจะสามารถขึ้นไปเล่นใน VNL 2024 ได้หรือไม่เนี่ยผมก็ยังมองว่า ยังมีด่านหินอีกนะครับก็ อยู่ที่ฝีมือนะครับว่าจะทำได้ดี มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นานาชาติเนี่ย FIVB จะจัดถี่ขึ้นนะคะก็อยู่ที่ว่าแต่ละทีมเนี่ยจะรักษามาตรฐานของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยกับผมไหมฮะถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ